ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับแอดมินคนเดิม มาพบกันในช่อง PPPP นะครับ กับช่องปู่เยี่ยมพารวยแอดมินคนเดียวกันนะครับผม มา วันนี้จะมาให้เลข สูตรอีกตามเคยนะครับ สูตรแบบไหนตามมาดูกันนะครับสูตรง่ายๆสูตรง่ายๆโอเคครับผมตามเลยตามเลย เลื่อนปึ๊บ <laughs> ระบบมันเลื่อนได้นะ ปู่เยี่ยมก็ทำระบบเลื่อนได้ นะครับผม สูตรนี้เป็นการสร้าง ตัวเลขง่ายๆวิ่งเข้าหากันเอง นะตามสไตล์ไม่มีการบวกการลบการคูณการหารนะ ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หาร บวกนิดหน่อยพูดง่ายๆถ้าบวกหลายหลักปัญหาเกิดขึ้นก็คือจำไม่ได้นะฮะ จำไม่ได้จำไม่ได้ จำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่า บวกไปเยอะจำไม่ได้แล้วก็มัน ไม่ค่อยเสร็จง่ายนะฮะ เขียนหัวข้อมันก่อนนะครับผม ชื่อว่าสูตร จาก นอ จากนอก็คือหน่วยนั่นเองนะ บวกด้วยรหัส369นะครับผม สูตรจากนอเดินด้วยรหัส369เข้า10เข้าหลัก10นะ16 สค 65นะทำให้ดูหน่อยนะครับผม ทำงวดไหน ทำงวดนี้ทำงวดนี้549นี่แหละ594นะฮะ เราเดินจากหลัก4นี่แหละครับเดินไป369นี่แหละเดินไป3ตัวแรกเลยนะฮะ4ก็ได้ที่7นะฮะ ตัวเลขถัดไปมันจะได้ที่7นะฮะ นี่เห็นไหม4ก็จะได้ที่7เดี๋ยววงกลมให้หน่อย เราก็เขียนลงมานะฮะ ยกเกียรติลงมาตรงนี้นะ ดูลูกศรนะ4 7แล้วก็8 9 0 1 2 1 2 3 4 5 6อ้าวเกินไปแล้ว เอาแค่0 1ก็พอนะเอาตรงนี้ก็พอนะ เอา2เรา ตัวนี้เข้า2นะ หลักนอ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 เราก็เดินจาก2นี่แหละมานะ2 3 4 5 6นะฮะได้เลข5ตัว ได้เลข5ชุดนะฮะได้เข้าคู่กันอัตโนมัติ7 2 8 3 9 4 0 5 1 6 2 7ตัวสุดท้าย2 7 7 2ชนกันนะฮะมันเข้าไหมนะฮะ มันเข้าไหมเข้าไหมเราลองทวนดูนะฮะเราก็มาทวน งวด ก่อนลองดูนะฮะ งวด405นะฮะ405เดินด้วยรหัสได้ตัวไหนครับ58นะได้ที่เลข8นะฮะ เราก็เดินที่รหัส8นะฮะนี่3 5ก็เป็น8เพราะว่าเดินไป3นะ8ต่อไปหลัก10จะต้องมาตั้ง8นี่อยู่ในตำแหน่งหลัก10นะฮะ8 9 0 1 2ครบ5ตัวหรือยัง3ตรงนี้นะ3เราก็ยกลงมาเป็นหลักหน่วยทางด้านนี้นะฮะ จะเป็นเข้าหน่วยแล้วครับ8 3 9 4 0 5 1 6 2 7 3 8นะฮะ8 3 3 8ลงตัวกันพอดีนะเข้าล็อกไหม แล้วก็มา mark ตัวที่มันออก405แล้วมาออก94เห็นไหมเห็นไหม94อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะฮะ เข้าปั้ง เห็นไหม อัตป้าย ทวนอีกสักงวดได้ไหม ได้ครับผม405 417นะตรงนี้417แล้วมาออก405 70นะ7รหัส3ชี้ที่เลข0นะ0เอาวงกลมไว้ ลูกศรแดงเลยนะ ต่อไป0จะต้องมาที่หลักสิบนะเราก็เขียนไว้0 7 0 0 0 1 2 3 4 5ตรงนี้นะต่อไปหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยมันเข้ากันอัตโนมัตินะ5เดินขึ้นมาที่0นี่มาตรงหลักหน่วยนี่5 6 7 8 9 0อ้าวลงตัว0550พอดี เข้าไหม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  ตามดู417แล้วออก05เข้าเป้งได้เลขกี่ตัว05 1 6 2 7 3 8 4 9 5ตัวครับ405ก็ได้8 3 9 4 0 5 1 6 2 7ได้กี่ตัวครับ5ตัวเหมือนเดิม เรามาดูกันว่างวดนี้จะเข้าไหม ที่72 8 3 9 4 0 5 1 6นะครับผม เลขถ้าไม่เข้า72ก็เข้า83นี่แหละ2ตำแหน่งนี่แหละเห็นไหมมันขึ้นเข้าตำแหน่งแรกเห็นไหม05 1 6 8 3 9 4นะไม่72ก็83นะรอผลรอผล ในงวดหลังจากวันที่16 สคนะ65อันนี้เป็นสูตรหนึ่ง ที่ใช้ได้นะฮะ FC แฟนช่องก็ดูสไตล์การ จับตัวเลขนะฮะ ของปู่เยี่ยมลองดูว่าเป็นยังไง อ่ะอำลาพระจากเท่านี้นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู